I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen.
สวัสดีครับทุกคน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ ผมมีเพจขายดีเกม RoV มาแนะนำ ราคาไม่แพงเริ่มต้นเพียงแค่ 30 บาท มี ID ให้เลือกมากกว่า 200 ID ID skin rare rank สูง rune ครบ หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจยังรับซื้อ ID เกม RoV อีกด้วย มีแบบไหนเสนอมาได้ที่เพจ TP7 รับซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ ผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับ 24 Pay เว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมโทรศัพท์มือถือหรือว่าเกม PC อีกทั้งยังมีเกม RoV ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆ ที่สุดในประเทศไทย สามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ www.24pay.in.th สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำ offlane สายชนะเลนนะครับ Ryoma เนี่ยมีทางเลือกเดียวเลยคือต้องเล่นให้ชนะเลน เพราะว่ามันเป็นตัวที่เก่งเลนมากๆ Ryoma ถ้าเกิดเล่นไม่ชนะเลนในเกมนั้นคุณมีโอกาสแพ้สูงมากนะครับ เพราะตัวสไตล์ของ Ryoma เนี่ยมันจะเป็นการเล่นที่กดเลนชนะเลนเล่นให้รวยแล้วก็คุม map เดินเกมนะครับผมนี่แหละ Ryoma มันก็เลยเป็นที่นิยมกับในเกมแข่งนะ เพราะว่ามันเป็นตัวที่คุม map เก่งนะครับผมกดเลนดีไม่ต้องมีป่ามาช่วยเยอะนะครับเนี่ยทุกคนดู damage ในการเคลียร์ creep ดิทุกคนไวมากนะตรงเนี้ยเราเคลียร์ได้ก่อนครับเราเคลียร์ได้ก่อนเราก็ได้เล่นก่อนครับตรงนี้ ผมพยายามหลบดาวกระจายแล้วหลบได้ครับอ้อสไลด์ ไม่เป็นไรสไลด์ skill หนึ่งพลาดครับ ได้อยู่เขาเสีย flick ครับ ถ้าเกิดเขาหิว creep ตัวนี้ก็ไม่น่ารอดครับผม first blood เป็นที่เรียบร้อยครับตรงนี้ เดินออกมาก่อนครับ นาคอสเนี่ยไม่ได้มีเลสด้วยนะครับผมก็ไล่ตีเรายากหน่อยนะครับ ตัวมันก็จะเก่งเลนมากๆเลยนะครับผมจริงๆผมแนะนำว่าให้เล่นนะ Ryoma มันเป็นตัวเก่งเลยนะครับแต่ว่า ต้องเป็นคนที่อ่านเกมเก่งๆหน่อยแบบดู map เก่งๆอะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาจะไปไหนเดินไหนนะครับ เราจะได้ดักถูกเนาะ วิธีการอ่านเกมเนี่ยก็ผมว่าอยู่ที่ประสบการณ์ด้วยนะครับแล้วก็อยู่ที่การดู map ถ้าเกิดเราดู map เนี่ยเราจะเห็นแล้วเราก็จะเดาได้นะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายให้แล้วกัน เราจะเคลียร์เลนนี้เนาะ ถ้าเกิดเขาไม่ trade กับเราใช่ไหมเราก็เคลียร์เลนไวได้เลยนะแต่ตรงนี้ อิลูเมีย stun ให้เราได้ดิผมก็เลยเล่นนะครับ น่าฆ่าเขามากเลยนะทุกคน แต่คิดว่าเขาไม่น่าจะเคลียร์ตัวนี้ไหมเขาน่าจะเคลียร์ไกลๆอ่ะ แห้งไม่โดน ยกหลบหนึ่งทีเผื่อเขาปาดาวเช็คครับตรงนี้ เราได้กดดันนะ แล้วเพื่อนเราเนี่ยเล่นกันได้ด้วยเราไม่ต้องไปนะครับผมตรงนี้สวยเลย นี่ถ้าเกิดเรา สมมติว่าถ้าเกิดเพื่อนเล่นไม่ได้แล้วเราไม่ไปเนี่ยอันนี้คืออาจจะเป็นความผิดเรานะเพราะว่าเราได้เคลียร์ก่อนแต่ว่าเราไม่เดิน แต่เนี่ยคือผมเห็นเรียวเห็นไอรีเขาเจ็บไงผมก็เลยแบบ กะจะฆ่าเขาต่อ เปลี่ยนนะ แต่เสียดายว่ะทุกคน ได้นะครับออกมาก่อน ผู้สตันไม่โดนอีเมียผักพอดี ช่วยไม่ได้ ตามโยกหลบครับ ปึ๊บ เรามีอันตินะที่มันจะดูดเลือดได้ด้วยก็อาจจะไม่ต้องกลับก็ได้นะครับ แต่เหมือนเขาจะหาผมนะ ฟิกเลยเอาชัวร์ครับ ถ้าไม่ฟิกนี่น่าจะตายอย่างแน่นอน เอามือเข้าไปปัดมาได้ครับ สวยเพนผมแทงโดน ไปนะครับผมสวยอยู่ มันเป็นตัวประมาณนี้เนาะเรียวม้ามันจะจุกจิกจุกจิกอะ skill มันไกลแล้วก็แรงด้วยนะครับ อันบนได้อยู่มั้ง โอ้ สองตัวเลยเหรอเนี่ย ยังสวนไหมครับ แต่ว่า ก็ตายเหมือนกัน เราเสียป้อมล่างฟรีด้วยคือผมไปเล่นบนไง ผมมาลืมดูเวลาไว้ทุกคน มันยังไม่4 นาที ผมนึกว่ามัน4 นาทีแล้วโอ้โหยังเบลอเลย กะจะให้เพื่อนสลับเลยนะครับลงมาเล่นข้างล่างเพราะคิดว่าป้อมบนมันน่าจะกันไม่ไหวมันน่าจะแตก แต่ป้อมบนยังอยู่อะเดอันนี้คือ อ่านเกมพลาดอยู่นะ ประเมินสถานการณ์พลาดครับ แล้วก็หลอนๆด้วยเบลอๆไงไม่รู้ทุกคน <laughs> คอสนะคอสสตันโดนอย่างเงี้ย ก็เข้าไปแทงเลยครับ ตึบเรียบร้อย อิลูเมียนี่ก่อนตีแล้วสตันโดนหลายรอบนะฝั่งตรงข้าม น่าจะรำคาญอยู่ผมว่า ไม่แน่ใจว่า damage พอหรือเปล่าแต่ไม่น่าจะพอนะ เลือดป้อมเลือดลดมาน้อยเกินไป เราขึ้นเป็นโอมิอาร์มต่อได้นะ ผมจะไม่ขึ้นดูดเลือดนะเกมนี้แต่ว่าถ้าเกิดไอรีรวยจะขึ้นแต่เนี้ยเกมนี้ไอรีเขาโดนเรากดไง ถ้าเกิดไอรีเขาโดนเรากดได้ตัดเลือดก็ยังไม่ต้องออกครับเรา damage เพื่อจะมา ไล่ฆ่าเขาดีกว่า ป้อมล่างน่าจะได้แล้วนะครับผมปล่อย creep ตีไป ตรงนี้เราได้คุมเกมแล้วเพราะว่าผมจะได้เดินละ ตัวเราเนี่ยจะเป็นตัวที่เคลียร์เลนไวมากๆเลยนะครับ เราเดินขึ้นไปเคลียร์เลนบนต่อก็ได้หรือว่าเราจะดักเลสก็ได้นะ แต่ตรงกลางน่าเล่นมาก โอเค ลิเลียเขา ulti ออกไปได้ครับ ลองดักดูนะ แต่จะเจอคนกลับบนแต่กลับมาแล้วแทง1 คิวครับ เรียบร้อย เห็นปะอย่างที่ผมได้บอกอ่ะคือมันเป็นตัวที่ชนะเลนมาแล้วมันก็จะเป็นตัวคุมแมปนะครับผม น่ากลัวทุกพุ่มนะถ้าเกิด เจอเรียวมาที่มันชนะเลนมาคือมันจะเล่นอิสระมาก เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะดันเลนหรือว่ามันจะเลือกที่จะมาเข้าไฟก็ได้แบบเนี้ย จะตายนะนาคอส ไม่น่าจะรอดครับผม จริงๆเนี่ยเรามีทางเลือกคือเราจะตีป้อมบนก็ได้หรือว่าเราจะเลือกที่จะมาไฟก็ได้ถ้าจะเอาชัวร์เนี่ยก็เอาป้อมก็ดีนะครับ แต่ถ้าเกิดมา fight แล้วชนะ fight อ่ะมันก็ดีเหมือนกันเพราะว่ามันจะได้ไหลเข้าป้อมเพราะว่า creep เนี่ยเราทำอยู่แล้วเนาะ เข้าป้อม3ทางนะ creep แต่ว่าต้องเคลียร์ไอรีตัวนี้ก่อน ไอรีตัวนี้มันได้เล่นว่ะทุกคน มันปาดาวโดน2แล้ว ต้องฟิกนะครับผม แล้วก็มาไหลเอาป้อมล่างต่อ การที่เราทำเลนก่อนเล่น มันก็มีโอกาสได้ป้อมครับ แทงสวน อันติโอ อันติพลาด โอ้แย่แล้วลิเลียมาไม่นะ โอเค ยอมครับได้ป้อม โอ้โหหมึกยืนอย่างนาน ตายหนึ่ง สวย ถือว่าสวยนะถ้าเกิดเล่นเรียวมะแล้วแบบได้ต้นเกมได้ป้อมเรื่อยๆแบบนี้ถือว่าโอเคเลยครับ happy ครับผม เป็นไปตามที่แบบเรียวมะต้องการอ่ะ เพราะว่าเรียวมะมันเป็นตัวที่ เล่นต้นเกมกลางเกมเก่งครับแต่ว่า late game มันจะไม่ได้เก่งขนาดนั้น เพราะว่า late game เนี่ย เขาก็จะเริ่มมีของกันกันมากขึ้น damage เขาก็จะมีกันมากขึ้นครับมาทำให้เราเล่นยาก ปิดพุ่มนี้ได้นะ มาแล้วครับผม ปักโปะจุบๆๆๆได้ครับผมสวย ตัวมันไวมากนะเดินจากพุ่มนี้ไปพุ่มนั้นนะครับผม ปิดพุ่มอย่างง่าย แต่ว่าเลนบนเข้านะเพนพลาดครับเพนตาย ป้อมกลางอยู่หรือเปล่าเดินไปช่วยเพื่อน ที่บนเข้าแล้วครับ ตั้ม คลิกมา จะตายนะครับผม ผมไม่ได้กลับไปกันบนนะเพราะคิดว่าเพน่าจะเกิดทันนะครับ เราเล่นตรงนี้ถ้าเกิดเราฆ่าได้หมดเราอาจจะได้ป้อมในด้วย ขัดครับขัดลิเลีย โอเค โดนเลย ไปก่อนนะครับ พูดถึงลิเลียเนี่ยก็ไม่ค่อยชอบเราสักเท่าไหร่นะเพราะว่าเราสามารถจี้ลิเลียให้เขาแบบ ulti ได้ เมื่อกี้เนี่ยผมเห็นไอรีเหมือนว่าจะเดินมานะผมก็เลยแบบมาดักพุ่มนี้ตอนแรกผมกะจะไปทำเลนบน เราตีบูไปเลยก็ได้นะครับผมไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวอาจจะโดนนะ ทำเลนครับ ไอรีเนี่ยน่าจะเดินกลับเข้ากลางนะผมว่า ถ้าเกิดตรงกลางมีเล่นผมจะทำ creep เลนบนก่อนเพราะว่า creep เลนบนเนี่ยมันไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ เราจะทำ creep ก่อนเล่นเสมอนะเห็นปะคือเรามาทำ creep แล้วเราก็ไปเล่น ฝั่งตรงข้ามก็จะต้องกังวลเรื่องการรับเลน เพราะว่าถ้าเกิดมัวแต่มา fight นะครับผมป้อมก็จะพัง creep เลนบนก็สูงมากตรงนี้เราสามารถเลือกเล่นได้เลย จะไปดักบนต่อแล้วกันเผื่อจะมีคนมากัน ออกไปแย่ครับ ถ้าเขาไม่ได้ก็เคลียร์ creep ไปก็ได้ครับตรงนี้ถ้าเกิดเขาดาวโดนอย่างนี้ต้องหนีเลยครับ ไอรีเนี่ยถ้าเกิดมาดาวโดนมันจะใส่เราสุด ใส่สุดจริงว่ะ เราจริงว่ะทุกคน นาคอส ดูครับว่าเขาใช้สไลด์แล้วตรงนี้น่าจะไม่มีสไลด์แล้วป่ะสไลด์ครบหมดแล้วครับแล้วก็ไม่รอดครับผม การจำ skill ฝั่งตรงข้ามก็เป็นสิ่งสำคัญนะ สำคัญเลยนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยสู้กับฝั่งตรงข้ามได้ง่ายขึ้น เอาบูไปเลยก็ได้นะครับ ลองดักดูนะเผื่อจะเจอ พญาเดินมาไหมอะ มาปะ เช็คด้วยโดนด้วย ชึบชึบแทง skill โอ้ เดี๋ยว ผมจะกด skill หนึ่งเว้ยแต่มันไปโดน flicker แล้ว flicker แบบท่าเดียวกับ skill หนึ่งเลยเมื่อกี้เนี่ย flicker กลับหลัง skill หนึ่งอะมันกดกลับหลังแล้วมันจะไปข้างหน้าเมื่อกี้เนี่ยผมกด flicker กลับหลัง ก็คือลากผิดนะครับ ใช่ ไอริอยู่กลางเมื่อกี้นี้ไอริเอียงบนขึ้นมาผมจะลอง แรกว่าจะดักครับแต่ creep มันชนพอดี creep ชนเคลียร์เลนก่อนเลย ว่าเดี๋ยว dark จะเกิดล่างนะ เราต้องระวังพุ่มให้ดีเลยนะ เดินไประวังไปนะไอริเนี่ยเขาเดินบนขึ้นมาเห็นปะ เราจะไม่แบบ เข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้านะตายได้นะครับไอริ late game โฟกัสฮายา โอเค auto skill แทง creep เพราะว่า creep อยู่ใกล้สุดนะครับ เฮ้ยโอ้โห หายไปเลย นาคอสแอบอยู่ อ้าวเราได้ลิเลียด้วยเหรอ ว่าจบบ้านแล้วมั้งเนี่ยอย่างเงี้ย ปึ๊บ แทง ติ โอเค GG ครับผมเพนตีบ้านครับถือว่าเราเล่นเรียวมะได้ออกมาตามที่มันควรจะเป็นนะครับผมเราชนะเลนเราไม่ได้แพ้เลนเรามีเงินเราคุม map เราดักนะครับทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเล่นยาก เวลาที่เขาจะเดินกันออกมาเนี่ยเขาจะต้องระวังพุ่มเพราะว่าพุ่มมันอันตรายมากๆเรียวมะเป็นตัวที่ดักพุ่มเก่งมากๆมันอาจจะบางช็อตมันอาจจะดักได้ไม่ตายถ้าเกิดเราอาจจะไม่ได้มี flick ตาม แต่ว่ามันทำให้ฝั่งตรงข้ามกลับไปเติมเลือดได้การที่ฝั่งตรงข้ามกลับไปเติมเลือดเท่ากับว่าเขาจะเสียเวลาฟาร์มเขาจะเสียเวลาหาเงิน เงินเขาจะต่ำกว่าเราเลเวลเขาจะต่ำกว่าเรานะครับเขาจะเดินยากนี่แหละคือสิ่งที่เรียวมะ ต้องทำให้ได้ตอนที่จบเลนนะครับผมต้องคุม map ให้ได้นะครับ เกมนี้เนี่ยเราก็เก็บ MVP มาด้วยนะครับผมสกอร์ก็3 5 8 ตาย3 assist 10นะครับขอโทษทีนะครับผมวันนี้ผมเบอร์ยังไงไม่รู้นะครับโอเคก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้กันจนจบนะครับและใครที่ยังไม่ติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยแล้วก็ขอคลิปนี้คนหนึ่งไลค์คนหนึ่งคอมเมนต์นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปแล้วคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปครับ
So sorry for the heartache of saying goodbye, for wasting your time.